สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นนักศึกษาคณะบริหารศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี วันนี้จะมาสัมภาษณ์ CSR ธนาคารธกสนะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิชาจริยธรรมทางธุรกิจ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับคำว่า CSR ก่อนนะคะ CSR คือความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมขององค์กร โดยมีการดำเนินกิจการภายใต้หลักจริยธรรม และการจัดการที่ดีเพื่อนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน เงินฝาก โดยเน้นลูกค้าเกี่ยวกับเกษตรกรนะคะ ซึ่งธกสมีการทำ CSR โดยมีโครงการป่า สร้างฝายชะลอน้ำ ให้ความรู้เกี่ยวกับการออมเงินให้กับประชาชน โครงการปันปั่นปั้นนะคะ ก็คือว่าจะนำจักรยานไปบริจาคให้กับเด็กที่ยากจนหรือว่าขาดแคลนค่ะ แล้วก็จะมีการจัดการจัดโครงการโรงเรียนธนาคาร แล้วก็ศูนย์เรียนรู้เพื่อพัฒนาชุมชน แล้วก็จะเป็นโครงการชุมชนต้นแบบ ธนาคารต้นไม้ แล้วก็โครงการบูรณาการสิ่งแวดล้อม แล้วก็จะมีโครงการเอ่อเกี่ยวกับแนวร่วมดูแลคูคลองอะไรประมาณนี้ แล้วก็โครงการสร้างฝายชะลอน้ำในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย แล้วก็จะมีโครงการให้อาหารกลางวันกับเด็กๆที่โรงเรียนนะคะ ส่วนแล้วก็จะเป็นการกำกับดูแลกิจการ ก็คือว่าทางธกสนะคะ จะใช้หลักจรรยาบรรณในการดำเนินธุรกิจ เพื่อให้มีการกำกับดูแลกิจการที่ดี แล้วก็ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง ก็คือว่ามีใช้ปรัชญาปรัชญาหลักเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินงานนะคะสำหรับผลตอบรับที่ได้กลับมาจากการดำเนิน CSR นะคะ ก็คือชุมชนหรือว่า ลูกค้านะคะให้ให้ให้ความไว้วางใจกับธนาคาร เนื่องจากเป็นกิจกรรมที่ทำเพื่อสังคมและมีประโยชน์เป็นอย่างมากกับเกษตรกรนะคะ ซึ่งธกสก็ไม่ได้หวังว่า จะให้มีผลตอบรับหรือว่าประชาชนจะเข้ามาใช้บริการมากก็คือว่าทำเพื่อสังคมจริงๆ ท้ายนี้นะคะก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ธนาคารเพื่อการเกษตร การเกษตรนะคะ ที่ให้ความอนุเคราะห์ เกี่ยวกับการทำ CSR ของทางธนาคารนะคะ และได้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการทำ CSR ครั้งนี้นะคะ ซึ่งพวกเราก็หวังว่าข้อมูลในการสัมภาษณ์ในครั้งนี้จะให้ประโยชน์กับผู้ชมได้ไม่มากก็น้อยนะคะ การใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หากมีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามนะคะ ก็สามารถสอบถามได้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาวารินชำราบนะคะ